ลบรูปทิ้งหมดแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีตอนเย็นในสวน หาอยู่หากิน หาอยู่หากิน ไม่รู้อะไรเกาะ หาอยู่หากินในสวนนะ อยู่ในสวนล่ะจ้ะ ต้นมะพร้าวมันคุมหมดเนี่ย มะพร้าวมันคุมหมด
อืมอร่อย
ตกยังอ่ะ เฮ้ยอะไรขึ้นหัวเนี่ยภูมิ อุ้ย
หนัง
หัวไม่รู้จักสระเดี๋ยวเอากับ เดี๋ยวครีมนวดผมให้แม่ด้วย
เกลืออยู่นี่
ตรงนี้มันร้อนว่ะ ร้อนมากๆ ตรงนี้ พี่น้องแมว สดชื่นยามเย็น ตัว ชอบจริงๆหลังเลิกเรียนวันนี้วันศุกร์จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่เข้ามารับ ไปเลี้ยงหลานอีกแล้ว เสียงไก่ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านสวน ธรรมชาติบ้านสวนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เหรอ เขานู่นนะแม่จะไปเอามะกอ วางไอ้นี่ไว้เนี่ยแหละ วางไว้ตรงนั้นตรงนี้ก่อนเอาเกยไว้ สวัสดีจ้า